การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ครับคือการค้นพบว่าเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิด แต่ท่านจะไม่ค้นพบศักยภาพตัวเองได้เลยนะครับ ถ้าท่านเป็นคนที่เริ่มแล้วไม่เคยจบ
เมื่อไหร่ก็ตามที่รากมันหยั่งลึกครับ ไม่มีเหตุผลใดๆเลยครับ ที่คุณต้องกลัวแรงลมหรือพายุใดๆครับ เช่นกันครับ เมื่อใดที่รากความคิดในใจของเราหยั่งลึกครับ ก็มีมีเหตุผลใดที่เราต้องกลัวลมปากของคนที่ไม่เข้าใจ เช่นกัน
ถ้าเราไม่ฝึกฝนเอาไว้อะถ้าเราไม่เป็นขวานที่คม เจอไม้งามก็แค่นั่งดูไหมอะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดนะคะว่าที่ฝึกไว้มันจะเสียสูญเปล่าไม่สูญเปล่าค่ะ
ถึงแม้เราเป็นเม็ดเมล็ดพันธุ์ที่ตกบนหิน โชคไม่ดีครับเกิดบนหิน แต่ถ้าเราอยากโตงอกรากไปใต้หิน เราก็โตเป็นไม้ใหญ่ได้จริงไหมครับ
อยากให้ upline เป็นยังไง อยากให้ upline พูดแผนเก่งๆ อยากให้ upline สายที่เก่งๆ อยากให้ upline เป็นที่ได้หน้าชูตา อยากให้ upline มีความสำเร็จ คุณจงเป็น upline ในฝันของทุกคนในองค์กร และจงเป็น upline ในฝันของตัวคุณเองนะครับ
เห็นไหมครับในท้ายที่สุดถ้าเราอยู่อีกโหมดหนึ่งเลยเรื่องการค้นหาพัฒนาไป แต่เราไปมองเรื่องคุณค่าธุรกิจแอมเวย์แทน เราจะได้ทำแอมเวย์อีกมิติหนึ่ง และมิตินี้ไม่ได้ไปมองคนที่เชิงคุณค่าหรือค้นหาหรือพัฒนา แต่มันคือการทำแอมเวย์แบบองค์รวม
อดทนครับ ยืนหยัดครับ และเลือกงานที่เปลี่ยนชีวิตได้ครับ อยากวงเล็บนิดหนึ่งครับแอมเวย์เปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับ
เรามารวมตัวกันทำไมอ่ะ เหตุผลสำคัญมากเลยนะคะ เราอยากให้ประชากรจำนวนมากของแอมเวย์ประเทศไทยเนี่ย ได้รับแนวคิดทิศทางที่ถูกต้อง ได้รับความเข้าใจว่า กฎเกณฑ์จรรยาบรรณเป็นเรื่องที่ต้องเคารพกติกา อย่าทำร้ายผู้คนอื่น เพราะทุกคนเป็นเพื่อนร่วมชาติ เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจแอมเวย์นะคะ แล้วที่สามที่สำคัญก็คือเรารู้ว่าการรวมตัวแบบนี้เนี่ย เป็นอะไรที่ยูนิคที่สุด ไม่ได้มีกันง่ายๆ ในบางประเทศที่เป็นแอมเวย์นะ ไม่เกิดขึ้นเลย